มาครับทุกคน ซื้อปัตตาเลี่ยนมาตัดผมให้ลูกนะครับ ตรง ปกหรือเปล่าอ่ะเรามาแกะกันดูครับ ชุดนี้มันชุด เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอ้ชุดคอมโบอะไรของของเพจเขานะครับ แล้วก็ ลองดู ว่าของเขาจะเป็นยังไง โอ้ แพ็คมาดีครับ อืม จะได้ครบเปล่านะครับ เริ่มที่ปัตตาเลี่ยนนะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่หนึ่งตัว ปัตตาเลี่ยน จีมี่ แล้วก็ แถมปัตตาเลี่ยนตัวเล็กให้เป็น อีกหนึ่งกล่องเป็นสองตัว พร้อมกับ <coughs> ผ้าคลุม สีดำครับ แล้วก็มี กรรไกร แพ็คมาคู่นะครับกรรไกรซอย นะครับ แล้วก็กรรไกรตัดครับ โอเค เรามาแกะดูข้างในกันครับ เริ่มจากตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับ ยังไงวะ อ๋อ ซื้อมาตัดไม่เป็นนะครับ <laughs> ชึบ <coughs> นี้สาย นี้ ในถุงมี น้ำยา น้ำยาอะไรไม่รู้อะ แล้วก็เป็นเบอร์ ใช้เบอร์ต่างๆนะครับ ออน ซื้อแบบมีสายนะครับ ปึ๊บ ตัวประมาณนี้ <coughs> ตัวเล็ก ตัวเล็ก อันนี้ใส่กล่องไว้ ตัวเล็ก มันจะมีหวี มีหวีให้นะครับ หวีให้ สองอัน เฮ้ย หวีสาม นี่อะไร อ๋อ คัตเตอร์ ใส่มาในถุง มาในกล่องนี้นะครับ มีคัตเตอร์ให้นะครับ มีมีดโกนนะครับ ไม่ใช่มีด มีดโกนหนวด ใช้ได้ครับ เปลี่ยนยังไงอ่ะ เปลี่ยนไงอ่ะ เดี๋ยวไว้ก่อนครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับหนัก หนักใช้ได้ อันนี้น่าจะให้มาไม่กี่ใบครับ ไม่เป็นไร เรามาดู ปัตตาเลี่ยนตัวเล็กนะครับ ก็ใส่ถ่านนะครับ อ๋อ มีถ่านมาให้ครับ แล้วไง ต้องชาร์จแบต นะครับ ผมก็จะเอาไว้โกนหนวดครับ ได้อยู่ นี่ กรรไกร กรรไกร แพ็คมาดีครับ ไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ตัวหนึ่ง กรรไกรซอย เฮ้ยเสียงดีเสียงดี ไม่รู้กี่นิ้วครับ ได้ อยู่ ซอยแล้ว มันก็เข้าเกือบสุดนะเนี่ย นี่ครับ ทั้งหมดนี้ <coughs> เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับส่งฟรีนะครับ ผมไม่ได้ปะ มาโปรโมทขายให้เขานะครับ คือผมซื้อมาเองครับซื้อมาใช้เอง นะครับ ไปตัดผมที่ร้าน ลูก ลูกดิ้นครับไม่ให้เขาตัด ผมก็เลย ตัดเอง ก็จะตัดเอง ตัดให้ลูกเองนะครับ ก็มีกรรไกรคู่หนึ่งครับ กรรไกรตัดแล้วก็ซอยนะครับมีคัตเตอร์ เอ้ย มีโกนหนวด หวี แล้วก็ผ้าคลุมนะครับ ปัตเตอร์เลื่อนตัวเล็กปัตเตอร์เลื่อนตัวใหญ่ครับ ทั้งหมดก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วน คมไม่คมเข้าไม่เข้าก็เดี๋ยว ไปลองตัดอีกทีนึงครับ คลิปนี้ก็มารีไม่ได้มารีวิว วันนี้สั่งของมาก็จะมาตัดผมลูกนะครับ ก็ลองดู ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับใช้ได้ดีหรือเปล่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ